สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าไหร่วะ ไม่รู้จำไม่ได้ ตอนนี้ผมกำลังจะไปถ่ายละครครับ ตอนนี้อยู่ถนนเส้น หลังบ้านซึ่งเป็นคอนกรีตที่ถนนสั่นสะเทือนมากๆครับผม การขับขี่บนถนนเส้นนี้นะครับ รู้สึกแตกต่างจากของเดิมได้อย่างชัดเจนครับผม ดีขึ้นเยอะมากครับผม ฮ่าฮ่าสบายใจครับ วันนี้ผมกำลังจะไปที่คลองสิบสองนะครับผม รังสิตองครักษ์คลองสิบสองครับ ไปถ่ายละครครับผม แล้วผมก็ตื่นสายครับกองนัดผมแปดโมงครึ่งนี่ดูดิแปดโมงสิบแปดนาทีผมยังไม่ออกจะ <laughs> ออกไปมงแบบ เส้นรังสิตนครนายกเลย แล้วตรงนี้ก็อยู่ประมาณคลองสี่เองนะครับ แล้วผมต้องไปคลองสิบสอง <laughs> แต่ผมคงไม่ซิ่งนะครับ แต่ก็ซิ่งแล้ววะ <laughs> ก็เรียกว่าทำเวลาด้วยความเหมาะสมแล้วกันครับผม เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ อ๋อ Royal Enfield ผมเคยได้มาเทสหนหนึ่งครับ เป็นรถที่ขี่ดีมากเลยนะ จริงๆ คือถ้าคุณไม่ได้เน้นเรื่องของความเร็วหรือว่า performance อะไรมากมายนะครับ เน้นความชิลๆ คือไม่ได้หมายความว่ารถเขาไม่มี performance นะ ก็มีนะครับ แต่หมายถึงว่าแบบไม่ใช่สายจี๊ดอะสายชิลอะเสียงท่อโคตรเพราะเลยฟังดิ โอ้โห ผมได้มาเทสตัวหนึ่งก็น่าจะรุ่นนี้แหละครับ รุ่นเดียวกัน ผมได้ตัว ห้าร้อย คลาสสิกมานะครับ โอเค เราต้องไปคลองสิบสองภายในเวลาสิบนาที บ้าเหรอ บ้าบอไม่มีทางทันหรอก อาจจะเลทนิดหน่อยครับผม นะครับ ตอนแรก เอ่อ ว่าจะเอา ซี บี พันสามมานะครับ พี่เอาดิ แต่ว่าคือพอดีว่าผมเพิ่งไป ผมเพิ่งไปเวทมาครับ ไปเล่นเวทมาครับ แล้ว <laughs> ผมปวดแขน <laughs> เอ่อ น่าจะขี่แล้วลำบากน่าดูครับ ก็พี่เอาไว้นี่แหละครับ แล้วก็เอามาลองดูช่วงล่างที่เซตไว้ด้วยครับ ลุยครับ ลุยลุยลุย <laughs> โอ้ไฟเขียวพอดีเฟี้ยวฟ้าว ไปครับพี่ ไปครับลูกพี่ <laughs> โอ้ย เวลาตื่นสายๆแล้วต้องทำเวลาที่แม่งใจคอไม่ค่อยดีเลยจริง นี่คลองอะไรแล้วจ๊ะ คลองแปดทับหนึ่งโอ้ยมีทับเยอะอีก แปดโมงสามสิบสามแล้ว เนวิบอกอีกสิบสามนาทีถึง เอ้ยอะ เอ้ยอะ เก็บคอสะพานดีกว่าเดิมเยอะครับผม ดีกว่าเดิมเยอะเลย วันนี้ดีนะไม่ค่อยมีแดดแต่ไม่รู้ว่าขากลับผมจะโดนฝนเปล่านะแต่คิดว่าคงไม่หรอกมั้ง <laughs> ฝนมันคงไม่ตกทุกครั้งที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์หรอกเนาะ จนถึงแล้ว อีก สองจุดห้า กิโล ผมไม่เคยมาถ่ายแถวนี้เลยเนาะ นี่ถ้าเป็น วันที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สบายสบายไม่ต้องรีบนะคงชิลกว่านี้ แล้วตอนนี้เจ็บหัวมากเพราะว่าผมแม่งดันเป็นสิวอยู่กลางหน้าผากพอดีเลยแล้วหมวกกันน็อกมันก็กดตรงสิวพอดีเลยครับ <laughs> แม่งเอ้ยเจ็บเป่ง อีกห้าร้อยเมตร ไม่แซงพี่รถบรรทุกแล้วกันครับผม เดี๋ยวจะไปเบรกจึกตัดหน้าเขาซะ อีกสามร้อยเมตรแต่จริงๆก็แซงได้นะโอ้โหสวยจังเลย ว้าว โอ้ดูดิดูต้นนี้ดิ โอ้โหทั้งต้นเลยอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ ถึงแล้ว Is on the left นี่ไง in and out แล้วจอดไหนอ่ะ ก็ อยู่นี่มันน่าจะมีประตูอื่นมั้งครับเพราะประตูเมื่อกี้ปิด อันนี้ไหมซ้ายมือป่ะใช่ เปิดอยู่ จุงแนง อ้าวไม่เห็นมีรถจอดเลยวะ เขาจอดกันตรงไหนวะ แล้วกองถ่ายอยู่ไหนวะเนี่ย กองผมอยู่ไหนวะเนี่ยผมยังไม่เห็นกองเลยเนี่ย อ๋อกองอยู่ทางนู้นนะครับ แล้ว อ๋อมันไปไม่ได้แล้วก็ต้องจอดแถวนี้ใช่ไหม อ้าวเจอเพื่อน โอ้โหผ่าหมวกด้วยรู้ว่าเริ่มเลย <laughs> รถใครไม่รู้ครับรถคนในกองนี่แหละ <laughs> มานินทารถเขาอีก จอดด้วยนะจ๊ะ โอเคครับผมถึง กองเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะไปเดินหาว่าเขาอยู่ตรงไหนกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันขากลับครับ
ใจเจ็บปวดแล้วฉันจะเหมือนเดิม เป็นคนเดิมที่แข็งแกร่ง
โอเคครับผมเสร็จแล้วกลับบ้านครับ ขากลับไม่ต้องรีบแล้วขี่ชิวๆได้แล้ว อ๋อ ลืมบอกไปตอนเมื่อเช้าที่ขี่มามัวแต่รีบอยู่ ชิวหน้าที่ <laughs> แม็กเขาฝากมาให้ผมก็เปลี่ยนกลับเป็นชิวเดิมเรียบร้อยโอ้ยสวยจังเลย สวยมากเลยอ่ะ สวยสวยโอ้โห โอ้โห โอเคต่อ เปลี่ยนกลับมาเป็นชิวเดิมเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าชิวอันนั้นมันซิ่งเกินไปหน่อยครับผม <laughs> ไม่ได้อยากเป็นรถซิ่งขนาดนั้นครับผม ก็เลยกลับมาเป็นชิวเดิมครับ ยังไงก็ขอบคุณแม็กอีกรอบนะครับผม อากาศไม่เหมือน โอ้ยฝั่งนู้นก็สวย อากาศไม่เหมือนตอนขี่มาเมื่อเช้าเลยครับ เมื่อเช้าขี่มา ลมเย็น อากาศเย็นสบาย ตอนนี้เกือบเกือบบ่ายโมงครับ เที่ยงห้าสิบเจ็ดนาที ร้อนครับผม แล้วก็แจ็คเก็ตผมก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> มันก็มีส่วนที่เป็น Airflow นิดหน่อยครับ แล้วมันก็เป็นมีส่วนที่เป็นเหมือนเป็นผ้าล่มด้วยนะครับ ลมก็ไม่ได้เข้าทั้งตัวหรอกครับ แต่ว่ามันก็เป็นเสื้อเสื้อกาดนะครับ เป็นกาดอ่อนนะครับ <laughs> ผมเห็นเมื่อกี้ผมกำลังจะติดไฟแดงตรงคลองเจ็ดครับผม แล้วผมก็เห็นว่าเออไฟแดงเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมไปวิ่งเลียบคลองดีกว่า <laughs> แต่ผมก็ลืมครับว่าคลองเจ็ดอ่ะเขาทำทำถนนอยู่ครับ <laughs> แล้วก็จะเลี้ยวไปเลียบคลองก็เลี้ยวไม่ได้ครับ ต้องตรงมาแล้วก็ผมก็ต้องมากลับรถ แล้วผมก็ต้องวกออกไปใหม่ครับผม ซึ่งจริงๆ <laughs> เมื่อกี้คือถ้าติดไฟแดงซะป่านนี้ไปถึงไหนๆแล้วไม่รู้ <laughs> เออ ความสลุดนะครับผม ยังไงวันนี้ก็จบคลิปตรงนี้ซะเลยแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ
ฉันจะเหมือนเดิม